หนึ่งองค์ประกอบที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้บ้านหรือว่าอสังหาริมทรัพย์มีมูลค่าสูงขึ้น น่าอยู่น่าใช้ชีวิตหรือขายง่ายขึ้น นั่นก็คืองานศิลปะครับ วันนี้นวานจะพาไปรู้จักกับ Art Decoration คนเก่งครับ สาวนี Art Deco จะน่าสนใจแค่ไหน เชียงใหม่มีเรื่องเล่า จะเล่าให้ฟังครับ เชียงใหม่มีเรื่องเล่าวันนี้พาทุกคนไปรู้จักกับอีกหนึ่งอาชีพครับ Art Decoration ครับ เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่คนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ หรือว่าคนที่รักบ้านใช้ชีวิตอยู่กับบ้านเยอะๆเนี่ยจำเป็นจะต้องรู้จักครับ อาชีพนี้คืออะไร อาชีพนี้คือการให้คำปรึกษาเลือกหรือแม้กระทั่งจัดหางานศิลปะมาตกแต่งบ้านครับ โดยคนคนนี้ต้องมีความเข้าใจในงานออกแบบครับ ทั้งออกแบบทางสถาปัตย์ทั้ง interior แล้วก็มีความเข้าใจในงานศิลปะครับ จะได้สามารถเลือกงานศิลปะให้เหมาะกับ space ของ interior ที่เขาออกแบบไว้ หรือความต้องการของเจ้าของบ้านหลังนั้นๆครับ และคนคนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ ก็คือพี่บุ๋มครับ พี่บุ๋มเสาวนี Art Deco หรือว่าพี่บุ๋มเสาวนี Art Gallery ครับ เคยเป็นแขกรับเชิญนวานมาด้วยนะครับ วันนั้นเราไปงานเปิดตัวที่โรงแรมครับอากิระไมเนอร์ครับ เป็นศิลปินมาแสดงงานอ่าวันนั้นเป็นแขกรับเชิญครั้งแรกครับ วันนี้เป็นแขกรับเชิญครั้งที่สองและสิ่งที่เราจะโฟกัสในวันนี้ก็คือความสามารถของพี่บุ๋มครับเสาวนี Art Deco และเพื่อให้ทุกคนเห็นภาพชัดมากยิ่งขึ้นครับ เราพากันไปดูหน้างานดีกว่าครับ เป็นหน้างานของบ้านที่กำลังตกแต่งเพื่อที่จะรอขายครับ บ้านหลังแรกครับ <laughs> ราคาประมาณ ยี่สิบห้า ล้านครับทุกคนนี่ และให้ดูงานศิลปะครับ บอกเลยครับว่าบ้านมูลค่าขนาดนี้งานศิลปะเป็นหนึ่งองค์ประกอบที่สำคัญมากๆนะครับ พี่บุ๋มก็ได้อธิบายให้ในวานฟังว่าแต่ละจุดเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้คอนเซปต์อะไร ความหมายแบบไหนเพื่อให้เหมาะกับห้องนั้นๆครับ ขออนุญาตไม่ลงลึกนะ แต่อยากจะให้ดูตรงนี้ครับ สวยมากๆครับ ให้ความรู้สึกของช่วงเวลายามเช้ายามเย็น ให้ความรู้สึกของความหมายของห้องต่างๆ ได้อย่างยอดเยี่ยมครับ เดี๋ยวไปดูอีกหลังดีกว่าครับ หลังนี้จริงๆแล้ว floor plan ก็ใกล้เคียงกันครับ เป็นบ้าน type เดียวกันราคาประมาณเดียวกันนะครับ แต่ว่ามีการออกแบบ interior ที่แตกต่างกัน งานศิลปะก็แตกต่างกันนะครับ พี่บุ๋มอธิบายให้ทุกท่านฟังว่าบ้านแต่ละหลังอ่ะมี character ที่แตกต่างกัน interior ที่เปลี่ยนไปก็จำเป็นที่จะต้องใช้งานศิลปะที่เปลี่ยนไปเช่นกัน หรือเจ้าของบ้านครับ เจ้าของบ้านที่มีแบบบ้านมีความประทับใจอะไรที่แตกต่างกัน งานศิลปะที่เหมาะกับบ้านหลังนั้นๆก็ต้องแตกต่างกันครับ ไปดูบ้านอีกสักแบบครับ บ้านหลังนี้มูลค่า สิบเจ็ด ล้านครับ และบ้านหลังนี้มี character ของผู้หญิงอยู่ในนั้น งาน art งานตกแต่งก็จะมีกลิ่นของผู้หญิงอยู่ในบ้านหลังนี้อยู่เยอะเลยครับ ลองดูครับ ส่วนตัวนวันชอบบ้านหลังนี้มากครับ และก็ไม่เพียงแค่บ้านนะครับ เรามาดูคอนโดมั่งครับ นี่ก็เป็นคอนโดหรูวิวดอยสุเทพครับ ห้องแรกเป็นห้องขนาดพอดีพอดีสำหรับหนึ่งคนครับ งานศิลปะออกมาประมาณนี้ครับ ห้องถัดมาครับ ห้องถัดมาเนี่ยใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงครับ เป็นห้องมุม ห้องนี้เป็นห้องสองห้องนอนนะ มีความเป็นครอบครัวครับ ฉะนั้นงานศิลปะที่ใช้ตกแต่งก็จะเป็นอีกโทนหนึ่งครับ พาทุกคนมาดูผลงานของเสาวนีอาร์ตเดโคประมาณนี้แล้วกันครับ จริงๆยังมีอีก part หนึ่งครับที่เป็น part ความสามารถของพี่บุ๋มนั่นก็คือเรื่องของการออกแบบแล้วก็ตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวครับ เดี๋ยวน้ำมันจะขอแยกเป็นอีกคลิปหนึ่งนะนะว่าน่ะสงสัยครับก็เลยถามพี่บุ๋มไปว่าเอ๊ะแล้วอย่างนี้ลูกค้าของพี่บุ๋มคือใคร ลูกค้าพี่บุ๋มส่วนใหญ่ก็คือเจ้าของโครงการครับ บ้านทุกหลังคอนโดทุกห้องที่ได้ว่านพาไปวันนี้นี่ไม่ใช่เป็นการจ้างงานครั้งแรกนะครับ <laughs> เป็นลูกค้าเก่าแทบทั้งสิ้นนั่นก็การันตีได้แล้วว่าผลงานที่วางงานศิลปะของพี่บุ๋มลงไปเนี่ยขายได้แทบทั้งสิ้นครับ นี่ไม่รวมโรงแรมรีสอร์ทหรือว่าสำนักงานใหญ่ๆที่แกทำและเราไม่ได้ไปถ่ายมานะครับ ฉะนั้นใครที่สนใจงานศิลปะไปตกแต่งในอสังหาริมทรัพย์สำหรับรอการขายหรือว่าใครที่เป็นคนรักบ้านที่อยากจะได้งานศิลปะไปตกแต่งบ้านเนี่ยลองไปปรึกษาเสาวนีอาร์ตเดโคดูนะครับเผื่อจะได้งานศิลปะดีๆเนี่ยไปตกแต่งไปเพิ่มมูลค่าบ้านของทุกคนครับแอบกระซิบนิดนึงครับคำว่างานศิลปะเนี่ยไม่ได้มีแค่งาน paint อย่างเดียวนะครับ wall art สวยๆแบบนี้ก็มีครับอย่าลืมนะเรายังมีอีกหนึ่งคลิปที่จะพาทุกคนไปรู้จักความสามารถเรื่องของเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวของเสาวนีอาร์ตเดโคครับยังไงฝากทุกคนติดตามซีรีส์นี้ด้วยนะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ